แตกอะคุณเลยในนั้นอะ
โอ้สภาโคตรใหญ่
ขวานี้เลยก็ได้ไป
ทำไม
นั่งตรงไหนก็ได้ครับไม่นั่งไม่ขอนั่งกับคนหลายใจนะ
บัสไปเลยบัสวาย
สภาใหญ่เกิน
สวัสดีครับคุณบางบอล
คิดถึงพี่พอจังเลย
ซ้ายก็มือชน
มีที่นั่งมานั่งใน
ไปแล้วเด็กหลังห้องไปแล้วเด็กหลังห้องนั่งหลังห้องนั่งหลังห้อง
หลังห้อง
เรานั่งหลังห้อง
เพราะว่ามึงมอง
ไม่ผมไม่นี่พี่ผมเป็นพวกไอ้นี่
ไม่ใช่ไอ้ฟองปะ
นั่งนี้แหละนั่งแถวนี้แหละ เราเด็กหลังห้อง
แฟนอ๋อจะเปลี่ยนชุดเหรอคะ เอาละ
อ๋อไอ้เหี้ยนี่มันตัวลื้อเลยนี่หว่า เขาไอ้นี่เป็นตัวลื้อ
ตัวแทนสภาเหรอ
ชอบตี
โอชามันกลับมาอยู่กับกูแล้วมันกลับมาอยู่กับกูแล้ว
เฮ้ยไปนั่งแถวไปยืนแถวไอ้มาโคด้วยไอ้เวทเดี๋ยวกูจะไปแล้วไอ้เหี้ยมาโค ยืนแถวซิกซิกเดียว รู้ยังเนี่ยว่าคนไหนที่ต่ำที่สูงอ่ะน้องฮะ อยากสูงกว่าก็นู่นน่ะนู่นน่ะนู่นน่ะไปนั่งหนูแถวตึกไปโยกอ่ะไอ้น้องชาย
เอ้ยอยากอยู่ตรงนั้นอ่ะ ไปอยู่ตรงนี้อ่ะ
เออเชื่องเหมือนหมาเลยว่ะกูบอกให้มันนั่งพูดเออดีๆนะ เฮียไอ้เคียบอกไม่มาว่ะกูอยากด่าแม่งว่ะไอ้เฮีย
ส่งครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้เข้ามา
จุกบอกเห็นลุงบอกว่าจะจุกจะไปรัน MD เหรอรันอะไรอ่ะมึงเคยเห็นกูเข้า STARTOWN ไปอยู่ MD ไหมไอ้เหี้ยมึงก็ไปเชื่อคนพิมพ์มาเนาะ มันว่ากูนั่งเล่น JK ให้กูไป MD เออกูชอบจริงว่ะ ลุงเขาก็ปั่นไปงั้นแหละก็ไปเชื่อเขา อยู่ไปรัน MD เฮียอะไรนะ เอาเขาบอกว่าไอ้คนชื่อหมอเกตไม่ได้เล่นเนี่ยเขาบอกว่าหมอเกตไม่ได้เล่นเนี่ยใช่ปะ หัวข่ายคนใครอ่ะน่าจะ พวกแก๊งอื่นแหละครับแต่ว่าอยู่ในเครือแฟมนี่แหละแต่ผมไม่รู้ว่าใคร เปิดกล้องหน่อยไหนใครบอกโอน500โกหกกูแย่10 บาทบอกโอน500
ว่า
เมืองอื่นเขาไม่มากันเลยเหรอ
ใช่
เมืองอื่นเขาไม่มากันเหรอสภาเมืองอื่น
ไม่รู้
<laughs> ให้แปรงฟันต้องโอนเท่าไหร่เหรอแปรงฟันผมใช้ รุ่นแพงนะครับผมใช้รุ่นอัตโนมัตินะ แปรงด้วยมือตัวเอง มี11 TB ไหมไม่มีครับเดี๋ยวค่อยเล่นครับเดี๋ยวรอว่างก่อนครับ หน้าตาดีแถมหล่อเปิดกล้องหน่อย <laughs> ปากหวานให้กูเปิดกล้องฟรีไอเวน <laughs> ปากหวานชมให้กูเปิดกล้องฟรี รองเท้าไหมอ่ะ เมื่อไหร่จะพูดวะ ไอ้แก๊งอะไร มันเป็นดาวมันคืออะไรอ่ะมันคือแก๊งอะไรอ่ะ คอนซิล แก๊งอะไรวะ จุกไม่เหมือนตอนเข้าวงการใหม่ๆกูไม่ได้เปิดกล้องเวน
ไม่เป็นไรครับพี่
ลุงแม็กเมอร์นะ
ใช่ค่ะใช่
ฝากดูด้วยครับ
โอเคครับ
เปิดกล้องบอกโดยเยอะนะก็เข้าใจว่าโดยเยอะเดี๋ยวรอก่อนครับ
ใช่ครับ
อันนี้สภาแฟมเนาะ
อ้าวสภาแฟมเหรออ้าวกูเพิ่งรู้ บอกลุงรู้ความหน่อยอย่ามือมึงกล้าพูดไหม มึงกล้าพูดไหม กูไม่ พอกูพูดปั๊บเดี๋ยวหากูรับหลังอีก อยากเห็นหน้าเหรอ นี่ไง10 sub ไงน้องโอ้โหเองยังให้ sub พี่ไม่ได้เลยอ่ะเองอยากให้พี่เปิดกล้องอ่ะพี่ก็ต้องมีกำลังใจในการเปิดกล้องใน stream ทุกวันดีวะเองไม่ให้พี่แบบไม่ให้เลยอ่ะไม่ให้ความร่วมมือกันเลยอ่ะ มึงพูดสิมึงอยู่ในเกมก็เฮียแล้วพูดทำเฮียเขาก็รู้อยู่แล้วเขาก็ดูอยู่แหละเขาไม่ดูไอ้เวทก็ดูกูอยู่อะตอนเนี้ย แค่มึงเปิดมันยากหรอเอ้าและแค่มึง sub ล่ะครับมันยากหรอ แค่มึง sub อะ sub ให้กูได้ไหมล่ะมันยากไหม มึงมันยากอะอ้าวถ้ามึง sub ยากกูก็เปิดยากเหมือนกันตอนเนี้ย
พร้อมลั่นไหมเนี่ยพี่จุก
พร้อมน้องมึงอยากเจอใครไอ้เวท
นะ
มึงอยากเจอใครในห่วงมึงอะ
ไม่มีอ่ะ
เจอใครก็ได้เหรอ
ใช่
เอ๊ะนะ
ไม่หมายถึงว่าแบบไม่ได้ซีไงพี่ว่าต้องเจอใครอ่ะ เล่นไปงั้นอ่ะ
แบบอยากกลัวอยากเจอแบบสร้าง feel ก่อนนะ feel แรกอะแล้ว feel ต่อๆไปมันจะน่าเล่นอะเข้าใจปะ มันก็น่าเจอหมดแหละเนาะไอ้เหี้ย
ผมอยากรู้ว่ามันจะเล่นยังไง แบบต้องยังไงบ้างอ่ะ
ในสากลของเขาแหละแบบว่าเล่นเหมือนทุกเมืองที่เขาเล่นอะ แต่ไม่ใช่แบบของเราปะเอ้ยไม่ใช่ดิ
เย้าเยือนปะ
เขาอธิบายตอนแรกคือถ้าเราไปเล่น fam ก็ต้องเล่นแบบ fam ถ้าเล่นไป STARTOWN ก็ต้องเล่นแบบ STARTOWN ถูกปะที่ตอนแรกเขาบอกอะ
น่าใช่แต่ไม่รู้ว่าเอาเข้าจริงแล้วเป็นไงพี่
ฮัลโหลครับซิกซิกได้ยินเสียงผมไหมอ่ะ
ได้ยินครับ
ขอโทษทีนะครับที่เปิดปกติเขาอยากโดนเหล่าอ่ะน้อง ไม่เปิดอ่ะไม่เปิดหรอกวิปปงวิปเปอร์
ฮัลโหลครับจุกเห็น LK เขาพูดบอกว่าจับล็อกได้เลยไหมมันพูดถึง
ผมบอกแล้วจับล็อกเหมือนกันมาดิ
ไปยืนข้างหน้าลองไปฟังดิ ลองไหม
ได้
ลองไปดูเดี๋ยว
กูรักมึงมากจุกกูขอละเปิดกล้องเถอะ
โหขอบคุณมากครับพี่ไนท์ขอบคุณครับขอบคุณพี่กองเงินกูด้วยครับขอบคุณนะครับขอบคุณที่ซับอุ้ยขอบคุณนะครับ thank you ด้วยนะตั้งมากเป็นนะครับผมมากนะครับ
ลองเนี่ยเดี๋ยวเราลองฟัง
ฮัลโหลพี่จุก
เมื่อกี้เขาพูดถึง JK นะเมื่อกี้นะ
เหมือนเขาไม่ค่อยชอบพี่นะ
ก็บอกจับล็อกได้เลยไหม
เขาบอกว่าจะเอาอะไรบ้าง
เฮ้ยได้กลิ่นพวกรับหลังนะแถวเนี้ย พวกรับหลังนะ
ไปไงพี่จุกใจเย็นพี่
ฮัลโหลครับทีซีนี่ล็อกได้ไหมครับ ล็อกได้ไหมครับ ล็อกให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
สภา
เอาง่ายคือผมอยากเป็นรองครับอยากเป็นรองอ่ะเอาไม่ได้ล็อกผมไปครับล็อกไอ้นู่นล็อกทลากโอ้
อะไรหรอ
เดี๋ยวเปิดครับสักครู่นะแป๊บนึงนะ มาเปิดได้อยู่แล้วไม่ซีเรียสละทำตามเงื่อนไขจุกทำตามเงื่อนไขอยู่แล้วจุกไม่เคยล้อหลอกอยู่แล้ว เราทำกล้องก่อนทำไฟก่อน มึงอาบน้ำยังก่อนเปิดแล้วน้อง อาบแล้ว นี่เห็นยังครับ เห็นผมยังครับ <laughs> นี่ผมล้างฟันแล้วนะนี่ดูฟันขาว ไม่ใส่เกงเฮียใส่แล้วเนี่ยเกงเนี่ย นี่นะเสื้อจุกกู้นะครับ เสื้อที่ โดนบิดนะครับเสื้อตัวนี้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ไม่ได้ใส่ด้วยครับประเด็นหลักๆเลยครับ50 ซับเปิดตูดไหมก็เฮียแล้วครับ50 ซับเปิดตูดมันก็หาเปิดเอาเองนะไอ้เฮียมันอยากดูตูดนั่นน่ะ ให้ดูนิ้วตีนทำไมนิ้วตีนก็เฮียแล้วครับหน้ากูเองครับ อันนี้หน้ากูเองครับไอ้เวน
อ่ะ
เฮ้ย เสียงคุ้นๆว่าใครวะ
ฮัลโหล test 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 3 2 1 1 2 3โอเคครับผม ทุกคนครับได้ยินไหมฮะใครได้ยินแล้ว
ขอบคุณนะพี่จุกที่ช่วยผมรอดจาก30 รุม 1ถ้าวันนั้นผมไม่ได้พี่ผมคงแย่
นะครับอ่ะก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมวันนี้ครับผมต้องขอ บอกก่อนเลยว่ายินดีทุกท่านนะครับผมแล้วก็ขอแสดงความยินดี
หน้ากู
แล้วก็รู้สึกดีใจนะตื้นตันมากนะครับที่ รวมเหล่าเน็ตไอดอลนะครับแล้วก็เหล่าซุปตาแต่ละประเทศวันนี้ได้เข้ามาร่วม กิจกรรมนะครับผมเราต้องบอกเลยว่าเป็นกิจกรรมที่ไม่เคยมีใครจัดมาก่อนนะครับนั่นก็คือรายการที่ยิ่งใหญ่นะอีกรายการหนึ่งนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาผมอยากให้ทุกท่านนะครับผมส่งเสียงดังให้กับรายการดีๆแบบนี้ All Star Arena โอ้โหก็เสียงดังเหลือเกินครับขอบคุณมากจริงๆขอบคุณมากนะครับ ก็วันนี้นะมีด้วยกัน
อารมณ์ร่วมสุดแล้วตอนนี้
ผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาแจ้งนะครับว่า
เหมือนกูได้เจอกลับได้เจอพี่น้องอ่ะ
ครับผมมีกี่ทีมนะครับที่ส่งเข้าร่วมประกวดแล้วก็กติกาการเล่นเนี่ยนะครับ
จะโกแลบ
ก่อนแจ้งกันไปเนี่ยนะฮะ detail เบื้องต้นวันนี้เดี๋ยวเราจะบอกทั้งหมดเลยนะครับส่วน detail ในอนาคตนะฮะใครจะได้เจอใครวันนี้เดี๋ยวเราได้พบกันแน่นอนนะครับก่อนอื่นครับกับผมเนี่ยมีนามว่ามักกะเวาเราซือตือป้วยไก่วันนี้รับบทเป็นพิธีกร
เจอว่ะไอ้เหี้ย
เป็น
เจอว่ะ
ผู้โฆษกเนาะ
อาบน้ำต้องโดนเท่าไหร่ก็เหี้ยแล้ว
ผม ทั้งหมดครับต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าเราจะ
แปบไอ
กันก่อนเลย
สวัสดีครับผมชื่อแปบ
ตั้งแต่บรรทัดแรกนะครับผมจนบรรทัดสุดท้ายนะครับ บรรทัดที่4นะครับผมวรรค2นะครับผมต้องบอกผู้ชมก่อนว่าแล้วก็คนที่แข่งก่อนเลยเนี่ย วันนี้ครับกิจกรรมของเราเนี่ยนะเป็นอีเวนท์ที่
ลุงมาแล้ว
เราเนี่ยนะจัดสร้างมาเพื่อกระชับมิตรและผลักดันวงการ FiveM ครับ
เฮ้ยลุงดูดปอดเดี๋ยวปอดชื้น
หลายคนนี่
ลุงอย่าดูดปอดลุงอย่าดูดปอดปอดชื้น
เนาะ
ไปดูดไอคอนเหมือนเดิม
ต่อไป
เลิกดูดได้แล้ว
ประเทศที่มีการแข่งขันทั้งหมดเนี่ยนะครับเราจะมีด้วยกันทั้งหมด
เอาตีนเฮียนะครับ
7 ประเทศ
หน้ากู
นะครับซึ่ง7ประเทศทั้งหมดเนี่ยนะเราจะมี8ทีมด้วยกัน
เอาหน้าดาราออกหน่อยครับ
โดยจะมีทีมไหนบ้างวันนี้ไปดูครับ ทีมที่1นะครับผมเจ้าบ้านแน่นอนวันนี้ให้ไปเลย2ทีมนะครับนั่นคือ STARTOWN นะครับผมประเทศดีๆที่ลงตัวนะครับส่งเข้าร่วมทั้งหมดอยู่ที่2ทีมด้วยกัน ทีมที่1ของ STARTOWN ครับเป็นใครไม่ได้เลยวันนี้ครับส่งไปเป็น SMD All Star นำทีมโดย
เฮ้ยเขามาด้วยเหรอ
นะครับผม
เฮ้ยเขามาด้วยเหรอ
เองนะครับ
ไอ้เหี้ย
ต่อไปครับแก๊งที่2ครับผมที่ส่งมาจาก STARTOWN ครับนั่นก็คือไรรักนะครับผมนำทีมโดย
เฮ้ยเขามาด้วยเหรอ
นะครับ
โอ้ย
และ
ไอ้เหี้ย
ประเทศที่2ครับผมประเทศที่ต้องบอกเลยว่ารักกันดั่งครอบครัว นะนั่นก็คือ Familia City
ไอ้มาด้วยเหรอ
เข้าร่วมทั้งหมดด้วยกัน1ทีมนะเป็น Familia All Star นำทีมโดยลุงแม็ก
โอ้ย
โดโด
โอ้ยมาด้วยเหรอเดี๋ยวโอ้ยอยากเจอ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 มาด้วยเหรอเนี่ย
จะยังไม่มา
คนนี้มาด้วยเหรอ
ทีมต่อไปครับ
เจอว่ะ
ที่3นะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าเป็นประเทศที่ โอ้หลายๆคนเนี่ย รู้จักนะครับผมเนาะประเทศที่มีชื่อเสียงพอสมควรเลยนะครับเป็นใครไม่ได้ครับประเทศที่ยืนเหม่อกันนะครับผม AFK Reborn เฮ้ยไม่ใช่ ATK ครับขออภัยครับ ATK Reborn
เฮ้ยมาด้วยเหรอ
ไอ้เหี้ยประเทศซัมเมอร์นั่นเองนะครับผมส่งเข้าร่วม
รวมตัวเจ็บรวมตัวเจ็บ
นั่นก็คือ
รวมตัวเจ็บ
ลัคกี้นะครับนำทีมโดย
รวมตัวเจ็บ
ชักหนุ่มครับ เมื่อกี้ ATK กับ AFK มันใกล้กันครับ อ่ะแล้วก็ประเทศที่4ครับเป็นประเทศที่ต้องบอกเลยว่าหน้าใหม่หัวใจว้าวุ่นนะครับเป็นหนุ่มเมืองร้อนนะครับผมเนาะ ก็ ต้องบอกเลยว่ากระแสนี่มาแรงเหลือเกินครับ ไม่พ้นใครเลยนะครับผมนอกจาก New World นะครับ หรือ Summer นั่นเองนะครับผมเนาะส่งเข้าร่วมทั้งหมดด้วยกันอีกหนึ่งทีม
นำโดยใครอ่ะอย่าบอกนะ
ไดมอนด์เฮดครับ
นำโดย
นำทีมโดย บังบอลลูเปอร์ 4G ครับ
ไอ้เหี้ยมาด้วยเหรอ
ไม่รู้ว่าวันนี้
ไอ้สัส
บังบอลมาหรือเปล่านะครับผม
ไอ้เหี้ยตัวตึงสุรินมาด้วยเหรอเนี่ยไอ้เหี้ย อุ้ยอยากเจอพี่บอลว่ะอยากเจอว่ะอยากเจอว่ะเขาแจกเสื้อวะ
ครับนี้
ไอ้เหี้ยเพิ่งรู้นะเนี่ย
เป็นนิวเวิร์
พี่บังบอลมาด้วย
ที่ส่งมาเป็นไดมอนด์เฮดนะครับนะของประเทศซัมเมอร์
บ้าไป
เท่ากับว่าซัมเมอร์เนี่ยนะครับผมจะมีทั้งหมด
มาด้วยเหรอเนี่ยบางบอลเนี่ยไอ้เหี้ย
ประเทศต่อไปครับเป็นประเทศที่ ต้องบอกเลยว่าหลายๆคนนะครับผมรู้จักเหมือนกันนะครับประเทศนี้นี่พลาดกันไม่ได้เลยครับนั่นก็คือเบอร์ลิน RP นั่นเองนะครับวันนี้ครับเบอร์ลินเนี่ยได้ส่งเข้าร่วมมาทั้งหมดด้วยกันอยู่1ทีมนะครับผมเป็นใครไม่ได้เลยนะครับนะชื่อทีมของเขา เบอร์ลินออสตาร์นำทัพโดย The Boss Leader The Boss สอนรามโนหนึ่ง
อุ้ย
คนนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าดีกรีเนี่ยระดับแชมป์
เขาเลิกเล่นลิเกแล้วเหรอ
เกมนะฮะไม่ว่าจะเป็นการยิง
เขาเลิกเล่นลิเกแล้วเหรอคนเนี้ยเขาเลิกแล้วเหรอ
สปอร์ตเนี่ยช่วงนี้สอนรามก็
เลิกเล่นลิเกแล้วเนาะ
มีพิเศษนะครับผมเพราะว่าเห็นเนี่ยมาดู stream ทีไร
ไอ้เหี้ยแต่กระแสเขากำลังมานะสอนรามอ่ะ
ต่อไปครับพลาดไม่ได้เลยครับเป็นประเทศที่ต้องบอกเลยว่า คนเนี่ยนะครับผมชอบกินกันเยอะที่สุดนะครับนั่นก็คือเบคอนทาวน์นั่นเอง
เฮ้ย
เบคอนทาวน์ครับวันนี้ต้องบอกเลยว่าส่งแม่ทัพนะครับ
เฮีย
ใหญ่อย่างทางด้านของซิกตี้ซิกนะครับวันนี้นะครับผมโอ้โหซิกตี้ซิกนี่ต้องบอกเลยว่าทำผลงานมาได้น่ากลัวเหลือเกินครับ เพราะว่าประวัติเนี่ยได้เป็นแชมป์นะครับผมการชิงรางวัลล่าสุดเลย
เฮ้ยมึงไปเอาไอ้เหี้ยพิงกับแกง
นำทัพโดยใครไม่ได้ครับเดอะบอสบ็อกโคซิกตี้ซิกยาครับ
สุดข่าวแล้วลุง
วันนี้ก็ร้ายกาจเหมือนกัน
เดอะบอสอะไรนะ
เดอะบอสบ็อกโคอยู่ไหมครับวันนี้
ซ็อกโคหรืออะไรบ็อกโค
ยังไม่อยู่เนาะ
อ่านออกไหมเว้ยไอ้เบา
อ่ะและประเทศสุดท้ายนะครับผมนั่นก็คือ
แม่พิธีกรอ่านไม่ออกไอ้เหี้ย
ดาวทาวนะครับผมส่งเข้าร่วมทั้งหมดด้วยกันอยู่ที่1ทีมครับประเทศนี้ต้องบอกเลยว่าโอ้โหมีแต่ตัวตึงๆนะครับคัดดีกรีมาเนี่ยโอ้โห ถ้าเทียบกับ line up ของแต่ละคนนี่ผมบอกเลยว่าน่ากลัวมากครับสำหรับดาวทาวนี่เขาฝากนิดมาด้วยนะดาวทาวนะครับผมเมืองน่ากลัวนะครับ วันนี้ครับเขาส่งมาทั้งหมดด้วยกันอยู่ที่1ทีมครับผมนั่นก็คือทีมที่ชื่อว่า XD นะครับผมนำทัพโดยลีซอซอดู
เ
เงียบกริบนะครับไม่เป็นไรแล้วก็เพิ่งมาเข้าประตูมาใหม่เนาะยินดีต้อนรับนะครับผมแก๊งใหม่ด้วยนะครับที่เพิ่งเข้ามา เป็นมาจากเบอร์ลินเนาะ ใช่ไหม เบอร์ลินนะครับผม เบอร์ลินออสตานะครับนำทัพโดย เดอะบอสสอนรามโนหนึ่งโนตึงนะครับ ผู้ที่สวัสดี ผู้ที่ใส่เสื้อตัวเดิม stream ทุกวันนะครับผมเสื้อสีเทานะครับช่วงนี้ก็ร้อนแรงนะครับผมเพราะว่า run วงการอีสปอร์ตนี่บ้าเหลือเกินครับสำหรับ สอนรามโนหนึ่งโนตึงคนดีคนเดิม ครับ โดยกติกานะครับผมนะทั้งหมดมีด้วยกันเนี่ยสรุปเลย8ทีมนะครับ7ประเทศนะฮะ สรุปสั้นๆนะ STARTOWN 2ทีมแฟมิเลีย1ทีมนะครับซัมเมอร์2ทีมเบอร์ลิน1ทีมเบคอน1ทีมและดาวทาวอีก1ทีมนั่นเองนะครับซึ่งกติกาการแข่งขันของเราเนี่ยนะครับผม เราจะแข่งขันกันแบบเย้าเยือนนะครับการนับสกอร์
มีเสื้อเหย้ามีเสื้อเยือนนะ
เป็นการนับกันแบบอุ้มเอ๋อ นะครับใครที่เก็บสกอร์การอุ้มเอ๋อเนี่ยได้เยอะที่สุดนะครับนั่นจะเข้ารอบทันที นะครับแข่งกันแบบน็อกเอาท์ใครแพ้คือตกรอบ
เอาใช่หรอ
และสุดพิเศษครับพลาดไม่ได้เลยวันนี้นะครับผมที่ทำการแข่งขันนะฮะ
ทีเดียวก็ตกรอบเลย
พิเศษทุกครั้ง
ได้เจอกันหมด
นั่นก็คือ 2-2 ไม้มีดนะครับซึ่งเป็นการโชว์แมตช์นั่นเอง ใครที่ครบ3 win ก่อนนั่นเท่ากับชนะเลยนี่คือการโชว์แมตช์นะครับ ซึ่งการแข่งขันของเราเนี่ยนะครับผมจะเริ่มการแข่งขันจริงๆเนี่ย วันที่ 29 นะครับแล้วก็วันที่ 30 นะครับเป็นคู่แรกซึ่ง พูดเลยก็คืออาทิตย์หน้านั่นเองนะครับอาทิตย์หนึ่งเนี่ยเราจะแข่งทั้งหมดด้วยกันอยู่ที่2วันนั่นก็คือวันศุกร์วันเสาร์วันศุกร์วันเสาร์และวันศุกร์วันเสาร์นะครับจะมีทั้งหมดด้วยกันอยู่ประมาณ16วัน นะครับ16วัน8อาทิตย์ นะครับ ซึ่งยังไงก็ตามครับก็ฝากติดตามไปด้วยนะครับผมเนาะ ก็ยังไง detail นะฮะก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมยังไงเดี๋ยวเราจะมีการชี้แจงผ่านทางเพจนะครับเร็วๆนี้ได้เลย เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมขออนุญาตปิดบัญชีลับนี้ไว้เลยนะครับและเราเข้าสู่การสุ่มกันเลยครับ โอเคครับจอตอนนี้พร้อมแล้วนะครับผม ก็ต้องแจ้งอย่างนี้นะฮะเสียไม่ได้นะครับจะได้เป็นเจ้าบ้านก่อน นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว วันนี้ครับเสียไม่ได้จะไม่ถูกจับครับเพราะเสียไม่ได้จะต้องเป็นเจ้าบ้านนั่นเองและวันนี้ครับผมจะขอให้ทุกท่านนะครับผมส่งตัวแทน อย่างละ1คนทีมละ1คนครับขออภัย เพื่อมากดสุ่ม ว่าวันนี้ใครจะได้เจอกับเสียไม่ได้และคู่ที่2ใครจะเจอกับใคร วันนี้ครับเราจะเปิดหัวกันที่ SMD เสียไม่ได้นะครับผมวันนี้เป็นเจ้าบ้านจะเจอกับใคร ผมขอตัวแทนจาก ทีม จันทร์อังคาร1คนครับ
ไปเวท
ขอเสียงให้กับลุงแม็ก JK
ลุงไม่ไปเหรอครับ
ไม่ไปมึงไปเลย
อะไรวะ
มาครับลุงแม็ก JK
เจ้าบ้านคืออะไรคือเจ้าบ้านคืออะไรครับ
อ๋อเปลี่ยนมาแทนนะครับ
เล่นที่ STARTOWN เหรอ
เวท ถ้าพร้อมแล้ว เสียไม่ได้จะเจอกับใคร
อ๋อเรากดเฉย
ก็จะออกทีวีอ๋อลืมไปกดข้างหน้า นะครับจะออกทีวีด้านหลังผมเลยนะครับผมผู้ชม ใช่ไหมฮะและเสียไม่ได้จะเจอกับ
เบอร์ลินนะครับผม
เบอร์ลินโลเพครับผมโอ้โห เรียบร้อยฮะเป็นทางด้านของเสียไม่ได้ครับออสตานำทัพโดยเดอะบอสตอตตีครับจะได้มาปะทะกับเบอร์ลินโลเพนั่นเองครับผมนะหรือว่าเบอร์ลินออสตาครับนำทัพโดยสอนรามนะครับคู่นี้จะเป็นคู่ที่1ของการแข่งอาทิตย์หน้านะครับผม โอเคครับขอบคุณมากครับสำหรับคุณเวท JK ครับขอบคุณครับ คู่ต่อไปครับคู่ที่2
เยี่ยเวทของจริงไอ้
เป็นการแข่งในวันที่30มีนาคมวันเสาร์นั่นเอง
ที่ตรงนั้นไม่ได้สิ้นเดือนถ้ามึงจับเราได้เราเนี่ย
ผมขอตัวแทน1คน จากทีม
ลุงดีใจเฉยเลย
มันมีสองคู่เหรอ
เบอร์ลินครับ มาครับ
มีสองคู่เหรอ ไอ้เหี้ยชิบหายแล้วไอ้สัตว์เอ้ย ดีใจฟรี
คู่ที่สองครับเบอร์ลินครับ จะสุ่มได้แก๊งไหนครับ เชิญครับ อ๋อมันกำลังสุ่มครับมัน delay นิดนึง นะและคู่ที่สองของวันเสาร์นั่นก็คือ
STARTOWN อีกแล้ว อะไรรัก
ไลรักครับผมจาก
เฮีย
STARTOWN ฮะ
เจออะไร
วันนี้เขาจะมาเจอกับ ทีมไหน
อ้าว ไอสัตว์เอ้ยแม่งยังไม่ผ่านกูอีกเนี่ย
ต้องสลับกันสุ่มหรือเปล่าครับตรงนี้ลืมถาม งั้นเป็นทีมจาก XD แล้วกัน นะครับสาย A เนาะ XD หนึ่งคนครับมากดสุ่มหน่อย
อ้าวไอ้เหี้ยเอ้ยกูรู้ว่าเจอ XD ไอ้สัตว์ถ้าออกกูนี่ซวยนะเนี่ย กูซวยนะเนี่ย
และไรลักครับจะมาเจอกับ ใครครับ
ได้หยุด
ไรลักครับผมผลสรุปออกมาครับ ไรลัก
ที่เรียนเราได้หยุดได้ไปหาวิชาลีฟแล้วเย้ เฮีย
ซิตี้ซิกนั่นเองครับ
สวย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 เฮีย
แม่เจ้า นะครับซึ่งสาย A
เฮียคนเจอกันไปก็ไม่ได้หยุดเฮียกูหยุดงั้นแหละกูนอน
จะแบ่งด้วยกัน
กูนอนดูมึงไง
สาย
กูนอนดูอย่างเงี้ย
และสาย B
นอนดูแบบชิวๆอ่ะไอ้เหี้ย
แน่นอนเราได้เจอ
โอเคครับ
ไม่ก็
นะสาย A ทั้งหมดมี4ทีมนะครับผมสรุปเลยนะครับก็จะมีเสียไม่ได้ครับวันนี้ที่จะมาเจอกับทางด้านของเบอร์รินนะครับแล้วก็
ที่ดีใจไม่เจอกันเจดีใจไม่หยุดอะ
คู่ที่2นะครับผมจะเป็นทางด้านของไลรักครับที่มาเจอกับ เบคอนทาวอย่างซิกตี้ซิกนั่นเอง นะครับผมต่อไปครับ สาย B นะครับผมเข้าสู่สาย B เลยเนาะ นะฮะ
อ๋อสาย B
ก็คือครบ4ทีมแล้ว นะครับผม
สวย
เดี๋ยวรบกวนครับสาย B ครับสาย B คู่ต่อไปครับใครจะเจอกับใคร เดี๋ยวรบกวนทางด้านของ ลักกี้แล้วกันนะครับลักกี้ครับ
ดีใจไม่เจอ
ช่วยจับสุ่มสาย B ให้หน่อยครับ
ดีใจได้หยุดไอ้
เป็นพี่บ๊อบบี้สตาร์บอยนะครับผมนะสาย B นะ สาย B ครับจะมีทั้งหมดด้วยกัน4ทีมเนาะสาย A 4ทีมสาย B 4ทีมนะครับรวมกันเป็น8ทีมพอดีนะครับ และสาย B คู่แรกครับจะเป็นใครไม่ได้ เป็นแฟมิเลียออสตาครับผมนำทัพโดย The Boss McDonald ฮะ The Boss McDonald
ไม่เป็นไรเรารอดสาย A แล้ว
ใครครับขอเรียนเชิญจากตัวแทนทีมอะไรนะครับเชิญครับ
เอาง่ายๆคือเราเจอใครก็ได้อะไม่ได้ซีเรียส
ให้
มึงว่าใคร
กับทางด้านของแฟมิเลียซิตี้ครับ
ว่าข้างหน้าลุง
และแฟมิเลียซิตี้
ข้างหน้าแถวหน้าสุดฝั่งเราอ่ะ
ออสตาจะปะทะกับทีมไหน
LK ไป
ไปดูครับ
LK หน่อยเดือด ไอเอ
เออไอ้เหี้ยไอ้บอมเจอกูไอ้บอมเจอกู กูไม่สน
บอลครับผม
นั่นแหละ
ซึ่งมาจากประเทศ
เหี้ย
ซัมเมอร์
อยากเจอนักอยากเจอหนามา
ลัคกี้นั่นเอง
กูพร้อมชนเสมออยู่แล้วเรื่องศักดิ์ศรีการตีอ่ะ
ครับจะได้มาเจอกับทางด้านของลัคกี้นะครับผมเดอะบอสชักนมนั่นเอง
เอ้ย
โอเค
ขอตบพวกแบบไอ้นี่หน่อยเว้ยพวกรองหน่อยเว้ย
แล้วนะฮะ
เจอเว้ยเจอพวกรองว่ะ
นะครับผมสรุปเลยครับ XD จะได้มาเจอกับ ทีมอะไรวะ ทีม Diamond Head เพราะว่า XD กับ Diamond Head นี่ยังจับไม่เจอกันนะครับผมครับงั้นผมสรุปให้เลยนะครับ XD จะเจอกับ Diamond Head นั่นเองนะครับผมเนาะเดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเสียไม่ได้นะครับผมจะเจอกับทางด้านของเบอร์รินออสตาครับแล้วก็ไรลักครับจะเจอกับทางด้านของ อะไรนะฮะ ไรลักเจอใครนะฮะ
ไรลักเจอเบคอน
ไรลักเจอกับ66นะครับผมขออภัยด้วยนะครับแล้วก็ทางด้านของลักกี้ครับลักกี้จะเจอกับ ใครนะครับพี่บ๊อบ
JK ครับ
JK ครับ JK เอ้ยไม่แฟมิเลียครับพูดผิดครับ
เจอกับแฟมิเลียนะครับผมออสตาและแก๊งสุดท้ายครับเป็น XD เจอกับ Diamond Head นั่นเอง
แพ้แล้วคุยถึงจะชนะถึงแพ้ก็โดนล้ออยู่ดีไอ้เหี้ย
มีสภาคนไหนเพิ่มเติมไหมฮะ ถ้าไม่มีเดี๋ยวผมจะขออนุญาตไปต่อที่กฎวิธีการเล่นกันเลยนะครับผมเนาะหรือว่ากติกาการคร่าวๆนะครับ ก็ วิธีการเล่นนะครับผมเหมือนเดิมครับเจ้าบ้านนะครับผมเจ้าบ้านนี่เราจะได้บุกกันก่อนนะครับผมเนาะไม่ใช่ครับขออภัยเจ้าบ้านนี่เราจะได้เล่นกันเป็นแบบเจ้าบ้านกันก่อนนะฮะในส่วนของ 2-3 อาทิตย์แรกนะครับเนาะส่วนใครที่ได้เป็นเจ้าบ้านนะครับผมใน 2-3 อาทิตย์แรกนะครับเราจะได้เป็นเจ้าบ้านก่อนและหลังจาก 2-3 อาทิตย์ต่อไปเราจะต้องเป็นฝั่งบุกเขาบ้างนะครับผม
จะแพ้ชนะ
อย่างสมมติตัวอย่าง
มันก็เป็นกีฬาแหละ
เสียไม่ได้รอบนี้เป็นเจ้าบ้านนะครับปาปะทะกับทางด้านของ XD นะครับ XD ก็จะต้องมาบุกทางด้านของเสียไม่ได้ก่อนนะครับและการแข่งทั้งหมดต้องครบรอบไปแล้วทุกทีมต้องเจอกันแล้วนะครับแล้วเราจะถึงสลับกันต่อในอาทิตย์ที่4นั่นเอง
ก็ต้องเจอทุกคน
เท่ากับว่าเสียไม่ได้จะต้องไปบุกทางด้านของดาวทาวต่อในอาทิตย์ที่4
ต้องแข่ง
ประมาณนี้
ต้อง
นะครับนั่นก็คือใครที่ได้เป็นเจ้าบ้านก่อนเนี่ยนะครับผมก็จะได้มา เปิดกันก่อนเลยนะครับเจ้าบ้าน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 นะฮะส่วนอาทิตย์ที่4ก็จะเป็น ไปฝั่งบุกบ้าง อะไรประมาณนี้นะครับผมนะเชื่อว่าน่าจะไม่มีใครงงกันนะครับอ่ะในส่วนของตรงนี้มีใครสงสัยเพิ่มเติมไหมฮะ เจ้าบ้านจะได้เป็นก่อนนะครับผมก็คือจะได้ เจ้าบ้านก่อนนะครับแล้วก็ให้ฝั่ง
โทรไปน้ำพร้อมรำเหรอ
บุกเข้ามาที่บ้านของตัวเองนั่นก็คือประเทศตัวเองนั่นเองนะครับส่วนอาทิตย์ที่4เป็นต้นไปเนี่ยนะครับเจ้าบ้านก็ต้องบุกบ้านของคนที่เขามาเย่าครับผมมาเยือน
คืออะไรบ้าง
ครับ
งงมากว่ะเนี่ยเจอกันหมดหรือว่าแพ้แล้วตกรอบ
ครับ นิดนึงฮะ
เดินต้องเดินออกไป
ใกล้ๆนิดนึงใกล้ๆนิดนึงตรงนี้เสียงไม่ถึงครับ
คือไอ้กรุ๊ปที่คุณมาร์คบอกเนี่ยคือจะต้องเจอกันครบทุกทีมใช่ไหมครับในกรุ๊ป A เนี่ย
เจอกันครบทุกทีมไหมเอ สวยละ เดี๋ยวยังไง พี่อาร์ตนิดนึงแล้วกัน
ที่บอกเป็นกรุ๊ปแล้วเย่าเยือนคือยังไงครับแบบว่ามันไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่
ลุงครับ
อะไรนะ
ลุงผมเดี๋ยวผมไปอีกประเทศหนึงก่อนนะครับ
เลยครับผม
ไปไอ้นี่เป็นพิธีกรให้เขา
ก็คือถ้าเกิดว่าแพ้แล้วตรงนั้นคือตกรอบทันที
อะไรนะ
ประเทศพี่ตูน ไปเป็นพิธีกรให้เขาครับเดี๋ยวไปก่อนครับ ไปก่อนเดี๋ยวกูโดนด่ากูโดนพี่ตูนกระทืบ OC
โอเคครับซึ่งวิธีการเล่นหรือว่าการแข่งขันเนี่ยนะครับผมนั่นก็คือเป็นการนับศพนะครับผมใครที่อุ้มตลอดระยะเวลา
เดี๋ยวกูโดนกระทืบ OC เดี๋ยวไม่คุ้ม